ให้ดูกันใกล้ๆครับฮ่อยจ๊อสถิติโลกก็คือใหญ่เท่าแขนเท่าแขนของจริงเด้อป่ะนี่
มาเดี๋ยวผ่ากันให้ดูแบบสดๆเลย
กินให้อร่อยต้องราดน้ำจิ้มไปเลยแบบนี้ นี่ กับเนื้อปูฉ่ำๆนะพ่อจ๋าแม่จ๋า อยากให้ขยโดดขย่ำเข้าไปเลย
มาแบบทะลักอะเธอ
พ่อจ๋าแม่จ๋าดู
อืมเฮีย
ให้ดูเนื้อปูดิโอ้โห กันโอ้ยกันเชียง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ที่ชลบุรีนะ อยู่แถวตลาดหน้าเกียงจะบอกว่าแถวเนี้ยของกินเยอะมาก แต่วันนี้จะพามากินฮ่อยจ๊อในตำนานลูกเขาแบบใหญ่แบบใหญ่เท่านี้อะเธอ แล้วเนื้อปูคือมาแบบจุกๆแน่นๆเลย
เดี๋ยวพาไปดูจะบอกว่านี่นะครับ ตลาดหน้าเก่งนะ เป็นชุมชนโบราณในตำนานเลยนะจริง
ใช่ยิ่งมาตอนเย็นคือของกินเยอะมาก
ไปเดี๋ยวพาไปดูกันไป
นี่ถึงแล้วร้านพรทิภาฮ่อยจ๊อนะ วันนี้พามากินแบบร้านต้นตำรับของเขาเลย
เขาเปิดมา10 กว่าปีแล้วไม่รู้10คือไม่รู้กี่สิบปีนะ เราเคยมากินแล้วจะมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์จัมโบ้อันนี้คือไฮไลท์ที่น้องแจ่มพูดนะ เป็นไซส์เสี่ยเบิ้มนะครับเป็นกรรเชียงเน้นๆแบบนี้เลยนะทุกคน อันเนี้ยที่น้องแจ่มบอกจะเป็นกรรเชียงหมดเลยนะ ไม่ได้มีผสมส่วนอื่นนะ
ใช่แล้วคือมาแบบก้อนหนึ่งแบบก้อนเดียวจุกอะเธอก้อนใหญ่จริง
เอาไปสั่งก่อนไปสั่งก่อนเดี๋ยวคิวเขาเยอะ
ต้องเสียเบิ้มมาร้านเนี้ย
พี่จ๋าผมขอดูก่อนทอดหน่อยได้ไหมจ๊ะตัวเสี่ยเบิ้มมาจ้ะพี่ นี่ให้ดูกันแบบเรียวๆนะฮะสดๆดูขนาด
เออดู
อันนี้คือยังไม่ได้ทอดนะเท่ากำปั้นแบบนี้เลยทุกคน
นะเราจะบอกว่าทีเด็ดของที่เนี่ยถ้าสั่งไซส์เสี่ยเบิ้มเขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยเอาจริงยังไม่เคยเห็นเลยเนาะ
อันนี้ ใช่คือแบบเป็นที่นี่ที่เดียวเอาตรงๆพี่ทอดให้ผมเลยจ้ะพี่ที่นี่เขาจะคิดค่าทอดลูกละบาทเองนะ
ใช่
คือซื้อแบบไม่ทอดก็ได้ไปทอดเองที่บ้านก็ได้
แบบว่าแบบใครอยากเอาไปฟรีซเก็บไว้ในตู้เย็นก็อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะ
ใช่ใช่พี่จ๋าผมเอาแบบว่าไม่ต้องตัดกลางอันนึงได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
ผมอยากกินแบบยาวๆใหญ่ๆสะใจเลย <laughs> ไปฮะนี่พอทอดร้อนๆแบบนี้ฮะลงไป ให้ดูกันใกล้ๆครับฮ่อยจ๊อสถิติโลกก็คือใหญ่เท่าแขนเท่าแขนของจริงเด้อป่ะนี่
มาเดี๋ยวผ่ากันให้ดูแบบสดๆเลย
โอ้โหดูปูดิน่ะโอ้ยกรรเชียงแบบกรรเชียงเน้นๆเลยเธอแบบนี้นี่
ใช่ตั้งแต่หัวจดหางเลยเธอ
<laughs> มาแบบสะใจอ่ะ
อันนี้คือพอไม่ให้พี่เขาหั่นเป็นก้อนมาใช่ปะเยอะมากดูใหญ่มากดู
คือเหมือนกินเนื้อปูก้อนแบบเท่าแขนนะเอางี้ดีกว่า เนี่ยให้ดูกันแบบเรียวๆนี่คือผ่าแล้วก็เปิดตรงนี้เลยนะ
ใช่คือเยอะมาก
กินให้อร่อยต้องราดน้ำจิ้มไปเลยแบบนี้ นี่ กับเนื้อปูฉ่ำๆนะพ่อจ๋าแม่จ๋า อยากให้ขยโดดขย่ำเข้าไปเลย
มาแบบทะลักอะเธอ
ไปฮะ
อือหือ
ดูดิ
อู้
โอ้เนื้อปู
กลัวปูหล่น
เจอกินแบบว่ายาวๆแบบนี้เลย
กินแบบนี้แหละสะใจ
ไปแล้วฮะหนึ่งลูกโอ้ยปูหกหมดแล้วเนี่ยดูดิ
เอาจริงลูกเดียวก็คือเริ่มจุกแล้วนะเธอดูอีกลูกหนึ่ง
โอ้โห
เนื้อปูก็คือมาทะลักไม่แพ้กันเลยจ้า
อันนี้เหลือคืออีกครึ่งหนึ่งนะ ไปฮะลุยต่อ
ไป
และ texture ข้างนอกเขาจะกรอบๆนะเนี่ยเขาทอดมาแบบกรอบๆเหลืองๆพองๆแบบนี้เลยนะปูหล่นหมดแล้วเธอนี่
ใช่ แล้วข้างในมันยังมีความนุ่มความฉ่ำอยู่ไง
ก็เป็นเนื้อปูแบบ หวานๆอ่ะเธอ
ใช่หอมเครื่องเทศที่เขาใส่มาด้วย
และน้ำจิ้มบ๊วยที่นี่เขาคือทีเด็ดอยู่นะ
ใช่
เนาะ
มันจะไม่หวานโดดๆแบบปลาแรมปลาแรมแบบนึกออกไหมอืม
มันไม่แสบคออ่ะ
ใช่
เดี๋ยวลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูนี่ฮะราดไปแบบนี้เลยฮะ ถึงเครื่องนะ
ใช
น้ำจิ้มซีฟู้ด่ข้นๆเป็นมะนาวสดกับพริกขี้หนูสวนนะไปฮะ พ่อจ๋าแม่จ๋าดู
อืมเฮีย
ให้ดูเนื้อปูดิโอ้โห กันโอ้ยกรรเชียง คือทะลักเลยเธอ
ปูแบบตะโกน
กินเข้าไปกับแซ่บๆหวานๆตรงนี้นะ
<laughs> ค่ะ อืมเธอเหมือนกินปูได้แล้วอ่ะ
อันนี้เธอกินไปทั้งหมด4ลูกแล้วนะรู้
สี่ลูกจริง คนอะไรกินฮ่อยจ๊อยักษ์ขนาดนี้สี่ลูก
กิน <laughs> กินเป็นกิโลเอาอย่างนี้ดีกว่า
<laughs>
ดูเนี่ยเห็นไหม
อืม
ข้างในจะลึกแค่ไหนก็เจอเนื้อปูอะเนาะ อันนี้
เนื้อปูคือมีอยู่ทุกอนู
ให้ดูแบบเรียวๆเลยนะอันนี้คือซื้อมาแล้วก็ถ่ายให้ดูเลยนะ
ใช่ ผ่าแล้วก็ผ่าให้ดูเลย
จวด
อืมให้ดูเนื้อปู
โอ้โหอันนี้คือให้ดู
โอ้
ใครยังไม่เคยลองนะต้องลองนะฮ่อยจ๊อกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือแบบทีเด็ดนะ เราเพิ่งเคยมากินที่นี่เหมือนกันนะเนาะครั้งแรกอ่ะ
ใช่ คือมันจะตัดความเลี่ยนไงเผื่อใครที่แบบว่ากินกับน้ำจิ้มบ๊วยแล้วกลัวเลี่ยนใช่ไหมอันเนี้ยแซ่บเลย
ใช่แล้วหลังจากนั้นเราก็คือติดใจเลยนะ
ใช่ เออ
<laughs> นี่ฮะโอ้ยทั้งเนื้อปูทั้งจิ้มซีฟู้ดเนาะ
ค่ะ อืมเธอดูเนื้อปู
ดู กัดไปยังไงก็เจอปูเห็นไหมนี่มาเป็นก้อนใหญ่ๆเป็นกรรเชียงด้วยนะ
ใช่ทะลักออกมาเลย
คือเขาไม่ได้ผสมส่วนอื่นเลยนะไอตัวไซส์เสี่ยเบิ้มเนี่ย
กรรเชียงเน้นๆ
ใช่ จะบอกว่าใครอยากกินไซส์เล็กลงมาหน่อยผมก็แนะนำเป็นไซส์กลางนะเขาจะใช้เนื้อกรรเชียงเหมือนกันนะทุกคนไซส์เล็กจะใช้เป็นเนื้ออกปูนะไซส์กลางกำลังดีลูกละ26 บาท25 บาทประมาณนี้นะฮะให้เขาทอดก็ได้อันนี้นางคือไม่จบ <laughs> ซื้อกลับบ้านอีกจ้ะ <laughs> อุ้ยเธอเอาแต่ไซส์เสี่ยเบิ้มไปเหรอ
ใช่ก็เนื้อปูมันจุกๆอ่ะเธอเอาจริงใครจะซื้อเป็นของฝากก็ได้นะอันเนี้ยเขาเป็นแบบสูญญากาศไปแช่ฟรีซอยู่ได้2 เดือนเลยนะ
แต่ก็จะมีหลายไซส์นะใครจะกินไซส์ไหนก็เลือกเอานะนี่ ประมาณนี้ให้ดูกันแบบสดๆนะครับไซส์กลางไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรก็คือมีหมดเนาะ
ใช่
อันนี้ปูจงปูจ๋า
ปูจ๋าแห่กึ้นอะไรก็คือมีหมดเลย
อันนี้ซื้อไปไหว้ศาสตร์จีนไหมตรุษจีนตรุษจีน
ใช่ไปไหว้ตรุษจีนต้นเดือนนี้เหมาะมากเลยเธอเนี่ยลูกใหญ่ๆ
ซื้อไปเก็บไว้ก่อนได้เขาเก็บได้2 เดือนนะเนี้ย
ใช่เอาไปแช่ฟรีซไว้
แล้วในร้านเขาก็จะมีของฝากนะของฝากมาที่ชลบุรีนี่ผมให้ดูฝั่งนี้คือทีเด็ดฮะอันนี้จะเป็นซอสพริกโกศลที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ rare item ของชลบุรีอะ
คือเอาจริงๆแค่กินกับไข่เจียวก็อร่อยแล้วเราเคยเอาไปกินแบบใส่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใส่ราดหน้าอย่างเงี้ยอร่อยมากคือมาชลบุรีต้องซื้อกลับบ้านอ่ะ
ก็จะมีเป็นขวดใหญ่แบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีเป็นขวดแบนนะขวดเล็กลงมาหน่อยใครอยากลองซื้ออันนี้ไปลองก็ได้นี่ทุกคนน้ำจิ้มที่นี่เขามีขายนะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยนะน้ำจิ้มบ๊วยเขาอร่อยนะไม่หวานแหลมแสบคอนะทุกคนนี่
ใช่ นี่เธอนี่อย่างหนึ่งคือเป็นน้ำพริกฮ่อยจ๊อครั้งที่แล้วซื้อกลับไปกินคือติดใจมาก
เฮ้ยอร่อยจริงเขาจะเป็นฮ่อยจ๊อหั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆๆๆอย่างเงี้ยแล้วทำเป็นน้ำพริกอะทุกคน ผมเพิ่งเคยกินเหมือนกันตอนนั้นซื้อไปกินที่บ้านคลุกกับข้าวคือจบแล้ว
คลุกกับข้าวทอดไข่เจียวกินกับผักนะคือฟินมากแบบดึกๆอย่างเงี้ยเอามาคลุกข้าวอ่ะ
ใช่ เออ อันนี้คือผู้ช่วยของผมจริงๆนะทุกคนนี่แบบนี้นะฮะแล้วก็มีขนมนะประมาณนี้ในร้านเขา
คือมาร้านเดียวจบอ่ะซื้อได้ซื้อทั้งของฝากด้วยแล้วก็ได้ของไปกินเองด้วย
อันนี้ผมซื้อมากินเพิ่มเป็นแห้กึนกุ้งอยากกินครั้งที่แล้วกินแล้วติดใจเป็นเนื้อกุ้งเน้นๆนะเธอเข้ามากรอบๆ
เป็นไง
เนื้อกุ้งข้างในเห็นไหม
โหเออเหมือนเป็นตัวตัวเลยอะเนาะ
ใช่เนื้อกุ้งหวานๆเลย อร่อย
เผื่อว่าใครเบื่อกินปูก็สั่งอันนี้มาได้เนาะเป็นกุ้ง
เนี่ย ปูจ๋าก็มี อันนี้เอามาแค่พอกินเอามาลอง
<laughs>
แต่ว่าแฮกึ้นกุ้งอ่ะเคยกินแล้วมาน้ำจิ้ม
เน้นๆไปเลย
เออเข้ามาแบบกรอบๆนะ
ฟินละ
ข้างในมันมีความฉ่ำความนุ่มอยู่
ใช่ชอบที่เขาทอดมากรอบอะเนาะเธอเนาะ
อร่อยมาก ลองไหม
ขอน้ำจิ้มฉ่ำๆเลยน้ำจิ้มอร่อย
อ๋อเนี่ย ไปฮะ เขาทอดมาข้างนอกคือกรอบมากเสียงอ่ะ
เธอเห็นเนื้อกุ้งไหมอืม
เออ
เนื้อกุ้งเน้นๆใช่
มันมาแบบฉ่ำๆวาวๆเลยนะข้างในนะ ยังนุ่มๆแบบเด้งๆอยู่นะ แต่ข้างนอกคือกรอบกรุบเลย ไปอิ่มยัง
อืม เอออันนี้ก็เด็ด
<laughs> อร่อยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไม่เหลือพี่เอาไปเก็บในรถเลย
ทุกคนถ้าใครอยากตามมาร้านเนี่ยเขาชื่อร้านพรทิภาฮ่อยจ๊อนะสาขาที่เรามาจะเป็นสาขาตลาดหน้าเก่งเนาะเอาจริงคือหาไม่ยากเลยสังเกตร้านเขาจะสีเขียวๆป้ายแบบใหญ่มาก
ใช่ เออ เออ
สาขาเนี้ยเขาเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง1 ทุ่มเลยนะจริงๆอ่ะเขามีสาขาที่พัทยาด้วยเนาะสาขาบ้านสวนก็มี
ใช่ที่กรุงเทพก็มีนะชื่อห้างอะไรนะ
ใช่ ชื่อห้างเอ็มสเฟียร์กับตลาดสามย่าน
แล้วก็ สามย่านก็มีเดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้ดีกว่า
ใช่เผื่อใครแบบใกล้สาขาไหนก็ไปสาขานั้นได้เลยหรือว่าใครอยากแบบสั่งออนไลน์เขาก็มีส่งด้วยนะเดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้ให้ดีกว่าเนาะ
ก่อนจบให้ลองชิมปูจ๋าก่อนเน้นๆแบบนี้โอ้โหไปฮะ ปูจ๋าชิ้นใหญ่ๆไป
อือหือ
เจอกัดไปโดน <laughs> กระดองเขาดังกักเลย
ไม่ไม่กระดองเป็นเนื้อมันตรงนี้
เอาเหรอเอาลองกัดสิเอาเนื้อเน้นๆเลยข้างบนอ่ะ
ใช่
นี่อู้ข้างในเป็นเนื้อปูอ่ะเห็นไหมเนื้อปูมันอยู่ข้างในนะ
ใช่
ฉ่ำๆ
เธอไปหาอะไรกินต่อปะล่ะตลาดหน้าเก่ง
อิ่มยัง โอ้ยังไม่อิ่มอีกเหรอ